เดี๋ยวนะแม่คนช้ามากทำไมพิมพ์ไม่ได้เลยเลยอะ ไม่ได้เลยนะ 500ออกแล้วเย้ เอามาค่ะเอาหลบกันมาหน่อยอ่ะทรายเล็กได้ 4,000 4,000ทรายใหญ่ได้โอ้โห 7 8 9 เกือบหมื่นอ่ะ สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ในตู้เงินค่ะนี่เดี๋ยวเราจะเงินใส่นี้แล้วนี่ยิงแล้วนี่เป็นตู้ใช่ไหมแล้วเด็กๆคะเดี๋ยวหนูจะมาอยู่ในตู้แล้วป้ากวางจะฉีดเงินโปรยลงมาแล้วก็ใครเก็บเงินได้เท่าไหร่เอาไปเลย ไม่ได้ต้องเอามือหยิบไม่ใช่เอาเสื้อซ้อนไม่ได้ต้องเอามือหยิบ แต่ว่า เราจะไม่ได้มีแต่เงินนะคะนี่เดี๋ยวออกมาพูดข้างนอกเสียงข้างนอกเราจะไม่ได้มีแต่เงินเราจะมีอันนี้ด้วยเป็นใบ นี่ใบแบบนี้แล้วมันก็จะมีเขียน ซึ่งไอ้เขียนเนี่ยนะมันอาจจะเป็นแบบว่าดีหรือไม่ดีก็ได้บางทีอาจจะบอกว่าคุณจะได้เงิน double 2 เท่าหรือคุณอาจจะต้องแบ่งเงินให้เพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นไอ้ใบแบบนี้ก็ควรจะหยิบมาด้วยนะเวลาเข้าตู้จะให้เข้าทีละ2 คน เดี๋ยวเราจะสุ่มแล้วแย่งกันแย่งกันเข้าใจไหมเพราะว่าเวลายิงมารอบนึงเนี่ยมันก็ต้องแย่งกันนิดนึง อ่ะอย่างไรก็ตามขอร้องว่าอย่าดันกันจนกระจกแตกถ้ากระจกแตกเราจะเก็บค่ากระจกดูครับให้ดีว่าจะโดนแบบไหน
ไม่ได้
หยิบที่พื้นไม่ได้ถนนพื้นแล้วไม่ได้
ตอนแรกคิดว่าจะรอให้เขาหยิบแล้วจะไปโกยตรงพื้นเอา
ไม่ได้ หยิบพื้นไม่ได้ต้องจับกลางอากาศเท่านั้นถ้ามันหล่นพื้นเมื่อไหร่ไม่ได้เข้าใจไหม
พร้อมแล้ว
เอาอย่าง
แม่
ฮะ ครับไอใบแบบนี้โอ้โหขยุกก็อยู่เนี่ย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 ให้เก็บไว้เป็นความลับเก็บเป็นความลับอย่างนี้
ได้
ใส่กระเป๋าไว้ใส่กระเป๋าไว้
ครับว่าหนูหยิบได้เขาก็ปัดออกปัดออกปัดออก
ครับ ได้240 บาท นี่ตาได้50 บาทใบเดียวอ่ะอันนี้เก็บไว้เก็บไว้เป็นความลับ
ไม่ได้ไปเดียว แต่อันนี้หนูดี
โอเค
เอาไปไหนอ่ะ
อ่ะอันนี้พิมพ์พร้อมไหม
ไม่พร้อมก็พร้อมแล้วค่ะ
1 2 3 เดี๋ยวนะแม่คนช้ามากทำไมพิมพ์ไม่ได้อะไรเลยอะ เห็นอาทิตย์ว่าตอนนี้แม่ทำอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่จับอะไรเลยอะ อาทิตย์ได้100พิมพ์ได้0
ไม่เมื่อกี้มันจับแล้วมันก็ปิวไปหมดเลยอ่ะ
ไม่เห็นพิมพ์
ไม่จับเลย
พิมพ์ทำอย่างเงี้ยแล้วไม่จับอ่ะ
จับแล้ว
คู่ต่อไปเมมิอังอัง
ไม่ได้เลย
อ้าว เอามาค่ะลงมาหน่อยดูผลงานดูผลงานโอ้โหเมมินี่
ก็หมดตัว
500ได้แล้วเห็นไหม650 670แล้วก็มีใบอันนี้2อันนะคะเก็บไว้ อังได้20ยังดีที่ได้กับอันนี้อาจจะมาเก็บไว้
มา
ก็ได้ โอเคคู่ถัดมาเดี๋ยวปูตี้พร้อมไหมมันลุ้นมันจะออกเมื่อไหร่
ว้าว ว้าว
หมดแล้ว ผลงานนี่โอ้โหปูจ๋าได้อะไรมากมาเดี๋ยวป้า
แมงกะโม
แมงกะโมอ่ะแมงกะโมถือไว้
มันเยอะ
ทิ้งไป50อันนี้โอ้โหพี่สายช่วยหน่อยอ่ะเดี๋ยวเอามาทำไมเยอะแยะเนี่ยสีขาวเนี่ยเอามาทำไมเยอะแยะเยอะมากปู50 70 90 110 บาท110ปาร์ตี้500
ขอหน่อย
570 590 บาทค่ะแล้วก็ใบนี้
คือมันเยอะมากอ่ะแบบ
เรียกไว้
ทำอะไร
ตอนนี้เล่นกันครบทุกคนแล้วนะ
แล้ว
ให้เอาใบ
มีรอบสองไหมอ่ะ
มีรอบสองไหมลูกยังไม่มีนะ เอาใบสีขาวออกมาถ้าใบสีขาวเขียนว่าสวัสดีปีใหม่เอาทิ้งไป ตอนนี้นะคะคนที่ไม่มีไพ่สีขาวก็เล่นได้อาจจะได้รับแจกเงิน หรือว่า อาจจะได้เพิ่มฉะนั้นคนที่สีขาวมีใครบ้างคะปู นิตา ครับอังจะเล่นที่หนึ่งให้อังเล่นเอาใบไหนลงก่อน
อันนี้ทิ้งได้เลยหรือเปล่า
สวัสดีปีใหม่อ๋อสวัสดีปีใหม่เอาออกลูก
ให้เพื่อนเขียนหน้าคนละหนึ่งที
ให้ เพื่อนเขียนหน้าคนละหนึ่งที
โอ้ไม่ออกอีกไม่ออกอีก
อ่ะปูจะเอาใบไหนเอาปากกาจับไปนะ
หมดแล้วทีนี้ อย่ายุ่งกับเราเลยนะ
แลกแบงค์ใดก็ได้กับแบงค์ที่แพงที่สุดของเพื่อนหนึ่งคน
โอ้ยอย่ามายุ่งกับเราเลยนะ
อ่ะ
มี
อะไรนะคือปูจ๋าหมาปากกวางอ่านให้แลกแบงค์ใดก็ได้กับแบงค์ที่แพงที่สุดของเพื่อนหนึ่งคนปูจ๋าจะเอาแบงค์ไหนของตัวเองก็ได้ไปแลกกับแบงค์ที่แพงที่สุดของเพื่อนเอาเพื่อนทุกคนโชว์แบงค์
อุ้ย500หาย มาละ
โชว์ แบงค์ที่แพงที่สุดคือ
อะไรตัวเองไม่ต้องชี้
นี่ เอา อ่ะปาร์ตี้ชี้มาแล้วแบงค์ที่แพงที่สุดแบงค์500ไปแล้วปูไปแล้วแลกกัน โอเค
ปิดตาสุ่มหยิบแบงค์จำเพื่อนได้หนึ่งคนจำนวน2ใบ
อ่ะปิดตาก่อนต้องปิดตาเดี๋ยวปิดตาก่อนก็คือว่านิตาจะสามารถปิดตาแล้วสุ่มหยิบแบงค์ได้2ใบจากเพื่อนซึ่งเขาเลือกเพื่อนคนนั้นก็คือปูจ๋าปูจ๋าเนี่ยอ้าวแบงค์500หายไปไหนใบหนึ่งอะลูก
มีใบเดียวฮะ
ปูจ๋า
อ๋อไม่มีโอเคก็คือตอนนี้ปูจ๋ามีแบงค์500แบงค์50แบงค์ 20 ทีนี้เนี่ยเขาจะต้องหยิบห้ามคำนี้ก่อนนะหยิบปุ๊บเลยนะนิตาหยิบปุ๊บเลยนะอ่ะปูสลับเองแล้วก็ยื่นเองพอเมื่อไหร่ก็
หนูว่าไม่รอดอ่ะ กลัว
บอกเพื่อนว่าหยิบแล้วให้เขาหยิบ
ฝั่งขวานะฝั่งขวานะ
หยิบเลยเหรอหยิบเลย
เอาเลยฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
หยิบเลย
หยิบเลยหยิบเลยหยิบ อีกใบหนึ่ง
อีกใบหนึ่ง
ไป
ไม่
ลุ้นลุ้นลุ้น
ซ้ายซ้ายเออ
เขาเรียกว่าแค้นนี้ต้องชำระจำได้ป่ะเขาที่แล้วเขาได้เยอะสุดแล้วหนูเอาเขาไป ครับอยู่อ่านเร็ว
อ่านไม่ออก
มาปังกวางอ่านให้เอาอันไหนก่อนเอาอันไหนก่อน
เอ่อ
ให้ประกวางช่วยไปให้ประกวางช่วยไป
มาปังกวางช่วยดูให้โอ้ย ครับสุ่มเลือกแบงค์ในมือหนึ่งใบเพื่อรับเงิน2เท่าอ่ะ
เมื่อไหร่เอาอันไหน
1 2 3 1ใบ
เฮ้ย เลยเมื่อกี้
1ใบ1ใบเท่านั้น
100เลย
เฮ้ย100อ่ะเดี๋ยวให้อีก100 เฮ้ยรั่บเงิน2เท่าคูณ2อ่ะโอเคอ่ะเพิ่มอีก100เย้
เออ เย
อ่ะต่อไปใครได้อีกปูวนมาที่ปูเพราะอังหมดแล้วอังมีใบเดียว อังมีใบเดียวเขียนหน้านั่นอ่ะ
หนูตายแน่หนูตายแน่
หนูเอาอันนี้ก่อนละกันค่ะ
อ่ะปูจ๋า ให้เพื่อนทุกคนปิดตาแล้วสุ่มหยิบแบงค์ของปูคนละใบ มีอยู่2ใบทำไงดีอ่ะเอางี้มีใบเปล่าเท่าจำนวนคนแล้วปิดตาหยิบ
ได้
นะดีไหม1 2 3 เปิดได้เปิดได้
อยู่เอาเงินไป
เย้ อันที่สอง หยิบ
มันคือใบสักไอ้โดนปะ
เอา
อ่ะหมดแล้วที่เหลือเป็นใบเปล่าอดไป ครับมันอ่านว่าอะไรมันอ่านว่า ปั่นจิ้งหรีด10 ที
เย้
เข้าใจไหมปั่นจิ้งหรีดอ่ะ
หนึ่ ง สองสาม
เอาพ่อ เดิน อ่ะปูจ๋าไปต่อมานะคะ เลือกแบงค์ที่แพงที่สุดของใครก็ได้1 ใบ นี่ตาที่บอกไม่มี
ขอบ้างขอบ้างให้มีเล่นบ้างให้มีเล่นให้มีเล่น
อ่ะเมมิแบงค์500อ่ะปูได้แบงค์500 คื
ปู อยู่ไม่เอาเงินนิตาเหรอ
น ฮะ
อยู่ไม่เอา อันนี้คือต้องเลือกกี่คนนะคะ
หนึ่งคนได้ใบเดียวนะอ่ะใบต่อมา อ่ะอันไหนจะเล่นอันไหนหูปูเขาได้ไอ้แบบนี้เยอะไง เลขแบงค์ใดก็ได้กับแบงค์ที่แพงที่สุดของเพื่อนหนึ่งคน
ต้องเป็นนิตาแน่ๆ
อ้าว
มา 500 500
ก็เลขแบงค์ 500สิ500แลก500ก็เท่าเดิมอ่ะ หนูมีแบงค์เดียวจริงๆหนูต้องเอาอันอื่นก่อนหรือเปล่า
ไม่มีแล้วค่ะเพราะว่ามันเป็น
เอาไม่มี มันเป็นปั่นจิ้งหรีด10 ที ปั่นจิ้งหรีด10 ทีเดี๋ยวแล้วเอาหัวฟาดลงมากลางๆ มือ
ขนาดปูมือเลยสวยอะดู
อ่ะ เดี๋ยว อ่ะโอเค
50,000ยังสวยเลยอะอันเนี้ย
อันสุดท้าย ผู้จานไปร้องไห้อยู่ ให้ส่งรูปน่าเกลียดน่าเกลียดของตัวเองไปในไลน์กรุ๊ปไหนก็ได้เลือกเอาเองแต่ในไลน์กรุ๊ปนั้นต้องมีกลุ่มมีคนมากกว่า5 คนขึ้นไป สงสัยกลุ่มนี้แหละ
เดี๋ยวก่อนปูจะมีรูปน่าเกลียดน่าเกลียดเหรอคะ
อ่ะปูจ๋าถ่ายรูปน่าเกลียดน่าเกลียด
มันยังไม่น่าเกลียดเลย
อ่ะเราจะส่งกรุ๊ปไหนคะ กรุ๊ปเนี้ยแหละกรุ๊ปเนี้ย ได้รับจากปูจ๋าหรือยัง
แล้ว
ได้แล้วโชว์กล้องหน่อย โชว์ได้โชว์ได้ครับ
save ไว้ไว้ดูตอนโต
นี่
save ไว้
อ่ะโอเคสรุปในนี้ได้เท่าไหร่คะ
170 บาท
170เพราะโดนเอา500ไปนะคะ
เฮ้
น่าสงสารอ่ะ
ยอยากได้670แล้วอ่ะ
นี่อังได้
70 บาท
70พิมพ์
0
0ครับ
340
340อาทิตย์100นิตา
570
570ตีเหลือ
130
130
500
500โอเคก็สลับไปมานะบางทีหยิบเงิน500ได้ไม่ใช่ว่าจะอยู่กับเราเสมอไป
เหมือนหยิบให้เพื่อนอะ
เมื่อกี้เป็นรอบเด็กๆเล่นเงินขำๆเดี๋ยวจะมีรอบเอาจริงให้พี่ทรายกับพี่ทรายค่ะ ซึ่งเดี๋ยวของพี่สายเนี่ยแม่ใส่ไว้100,000เลย
โห
แต่ว่า
คิดเป็นเงินเดือนคิดเป็นเงินเดือน
จับให้ได้นะเมื่อกี้ที่พี่สายเทนเนาะ
หนูนึกว่าเราจะได้เล่นอีกรอบ
ไม่แล้วเดี๋ยวเชียร์พี่สาย
ต้องเอาไปก่อนคิดเป็นเงินเดือนเลย
คิดเป็นเงินเดือนเลยเนาะแล้วก็ไม่ต้องให้เงินเดือนแล้ว
ใช่
เงินเดือนต้องจับเงินเดือนของพี่สายนะคะรอบแรกเราจะเล่นแบงค์20ก่อนแบงค์แล้วก็เป็นแบงค์อีกรอบแบงค์50แบงค์100แบงค์500และแบงค์พันทั้งหมดเล่น5รอบเลยนะ จับไม่ได้นะนี่แบงค์20ของพี่สายนะคะล้วนๆไม่มีใบขาวนะใบแบงค์ใบอะไรไม่มีนี่แบงค์จริงแบงค์จริงไม่เอี่ยมนะคะนี่พี่สายเขาจะไม่รักกันก็ตอนนี้เดี๋ยวเขาจะไม่สามัคคีกันแล้วเขาจะต้องแยกกันแล้วนะอ้าวพร้อมยัง มันจะออกมาไม่รู้นะ1 2 3
โอ้ย
ว้าว เดี๋ยวมันไม่ออก พี่สาย พี่สาย เอาหมดแล้ว พี่สายได้เท่าไหร่น้องพี่สายไหนดิ
2 3 4 5 100ค่ะ
100 บาทพี่สายเล็กพี่สายใหญ่ได้
สอง
โอ้โหมีแต่แบงค์
สาม
4 5 6 7 8 9 11 12 13 14 15 16 17 18
360 บาท พี่ชายโอ้ดูเหมือนพี่ชายใหญ่จะเล่นเก่งกว่านะคะ
ขอหน่อย
คราวนี้เป็นแบงค์50ซึ่งไม่ใช่แบงค์ใหม่แล้วมันจะไม่ติดกันเป็นก้อนเหมือนคราวที่แล้วหวังว่ามันจะออกอย่างดีเอานะ1 2 3
พี่ชาย
ขอหน่อยขอหน่อย
เมื่อกี้เหมือนมีการแย่งแบงค์กัน
เอ้ยเฮ้ย
ตึงอ่ะตึงอ่ะ ใหญ่เยอะมาก
ออกมาเลยค่ะออกมาเลยค่ะ
ลงไปนับไปช่วยกันนับเร็วกี่ใบกี่ใบ เร็ว
อ่ะเด็กๆช่วยพี่ทรายหน่อยเร็ว
ช่วยนับช่วยนับช่วยนับช่วยพี่สายนับเร็ว โอ้ยคราวนี้พี่สายเล็กได้เยอะ
900 1,000
โอ้ 2,300 พี่สายเล็กได้1,300พี่สายใหญ่ได้600ต่อไปแบงค์ร้อยมั่นใจไหม1 2 3เอาแล้วโอ้ มันไม่ออกอ่ะ ออกสิ มันไม่ออกอ่ะ มีแยกไปจากมือเลย พี่ใส่เล็กได้เท่าไหร่200 200 300ทำไมได้น้อยนี่มันออกมาเป็นก้อนน่าจะจับได้เป็นก้อน แบงค์ 500 1 2 3
1,000 2,000 3,000 3,500
พี่ชายใหญ่ 3,500
อันนี้ได้ 5,000
พี่ชายได้ 5,000
อันนี้ได้ 3,500 หุย
คราวนี้จะเป็นแบงค์พันนะคะสุดท้ายรอบสุดท้ายแล้วเร็ว 1 2เดี๋ยวจะทำอย่างนี้นะ
ไปบนนู้นด้วย
ชายเล็กได้
4,000
4,000ชายใหญ่ได้โอ้โห
มาเลย 3 4 5 6 7 8 9 เกือบหมื่นอ่ะ
พี่ชายนี้ได้ 13,760 บาท
เป็นกันนะหน่อย
ฮะเป็นกันไปหน่อยพี่ชายเล็กได้ 10,000 กับ600 บาท
เป็นกันไม่หน่อย
เขาวันนี้ได้เท่าไหร่20เหรอ
นี่
โอเคอ่ะลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย